บินฉ่ำ เบลล่า ราณี เช็คอินต่างประเทศอีกครั้ง พร้อมกับผู้ร่วมทริปสุดพิเศษ ช่วงนี้บินถี่สุดๆเลยล่ะค่ะ สำหรับนางเอกขวัญใจมหาชนอย่างเบลล่า ราณี แคมเปน เพราะก่อนหน้านี้ก็เพิ่งบินไปเที่ยวฮอกไกโดและซัปโปโร ประเทศญี่ปุ่นกับพระเอกหนุ่ม ไบร์ท วชิรวิชญ์ ในแคมเปญพิเศษจากแบรนด์อาหารแมว ที่เจ้าตัวเป็นพรีเซนเตอร์ร่วมกับไบร์ท ล่าสุดก็ได้บินลัดฟ้าไปเที่ยวอัมสเตอร์ดัม ประเทศเนเธอร์แลนด์อีกครั้ง ซึ่งทริปนี้ก็ไม่มีเหงา เพราะไปกับเพื่อนสนิทนอกวงการ โดยหลังจากที่ไปถึงก็มีภาพบรรยากาศออกมาให้แฟนๆได้ติดตามกันทันที ท่ามกลางแฟนๆที่เข้ามาคอมเมนต์สนั่นเลยว่า สวยมาก น่ารักขนาดนี้เลยเหรอ งานนี้ก็ทำแฟนๆเข้ามากดไลค์และคอมเมนต์สนั่นเลยล่ะค่ะ เพราะแม้จะต้องกลับมาโสดอีกครั้ง แต่ก็ไม่มีเหงา เพราะยังมีเพื่อนๆและคนรอบข้างที่ดี แถมในปีนี้ยังมีพระเอกคู่จิ้นคนใหม่อย่างไบร์ทเพิ่มเข้ามาด้วย